สวัสดีค่ะ วันนี้ Sichawaka Vlog นะคะ จะพามาดูร้านขายลอตเตอรี่ของญี่ปุ่นค่ะ จะเป็นซุ้มแบบนี้นะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่ในแบบต่างๆให้เลือกนะคะ แบบมีทั้งแบบเลือกเบอร์เองได้ แล้วก็
The number
เป็น random ไม่สามารถเลือกเบอร์ได้ค่ะ
ติ๊ก
วันนี้วากะเขาแวะไปซื้อมาให้ค่ะ พอดีสิชาบอกว่าอยากเล่นอันนี้ค่ะ คล้ายๆบิงโกบ้านเราอะแต่ว่าเขาเรียกเป็นสล็อตค่ะ เป็นเกมสล็อต แล้วก็มาขูดลุ้นรางวัลกันค่ะ โอเคค่ะ วากะซื้อ ตัวนี้มาให้นะคะ เป็นอะไรนะสล็อตใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นสล็อตค่ะ จาก มันจะเป็นซุ้มขายลอตเตอรี่ขายสล็อต พวกเสี่ยงโชคต่างๆค่ะ ตามคลิปเมื่อกี้นะคะ ตามคลิปก่อนหน้านี้นะคะ
10กรัมนะ
อะไรนะ
10กรัม
10 กรัม
มี10
อ๋อ มีทั้งหมด10แผ่นค่ะ วากะบอกว่าซื้อมาให้10แผ่น เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมกันนะคะ อันนี้สิชาก็เล่นครั้งแรก เคยซื้อแต่ลอตเตอรี่ญี่ปุ่น อันนี้จะลองเล่นครั้งแรกเห็นในทีวีแล้วบอกวากะว่าอยากเล่นบ้างวากะ เลยไปซื้อมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะแบ่งกันคนละ5แผ่น แกะแล้วนะเทมเทมเทม
ขอห้า
ขอ5คนละ5แผ่นนะ อ่ะ 1 2 3 5 6 7 8 9 10 โอเค นี่นะ เดี๋ยวสิชากาวากะคนละ5แผ่น เดี๋ยวเรามาขูดลุ้นพร้อมกันนะคะ ใครที่อยากเล่นบ้างเหรอ มา ไปลุย
ถ้า
ถ้า
ถ้ามักอันนี้ รถ
มันจะมีบอก
300,000 เยนครับ
เห็นไหมคะว่าเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่บ้างตามนี้นะคะ แพงสุดได้300,000 เยนใช่ไหมประมาณ100,000
ใช่
บาทค่ะ
ถ้าเซกัน 50,000 เยนถ้าซัด
เยอะสุด มี
10,000 เยน
300,000 เยนก็ประมาณ100,000 บาท 50,000 เยนก็ประมาณ 50,000 เยนก็15,000 15,000ได้ปะ ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ
หมื่นหนึ่งแสนสองร้อยเยน
50,000 แล้วก็10,000เยนก็ประมาณ 3,000 บาท แล้วก็ 1,000 เยนก็ประมาณ 300 บาท แล้วก็ที่ชัวร์ๆนะคะ ก็คือจะมี 200 เยนค่ะ อยู่ 3 ใบวากะบอก เท่ากับว่าอันนี้ลืมบอกราคา ซื้อมาทั้งหมด 10 ใบ ใบละ 200 เยนใช่ไหมคะ ก็ 2,000 เยน แต่ว่าวากะบอกว่าในเนี้ยยังไงก็มีชัวร์ๆค่ะ 200 เยน 3 ใบ ก็เท่ากับว่าเราซื้อในราคาแค่ 1,400 เยน ถ้าแบบไม่ได้รางวัลอื่นเลยนะคะ ก็คือจะได้ 200 เยนแน่นอน 3 ใบ เราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้รางวัลอื่นเพิ่มกันไหม ไปลุยกันเลย โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ของ Sichawaka ใบที่ 1 ทั้งคู่ 1 2 3
อันนี้300เยน
รูปแรกของสิชา รูปแรกของสิชา ของสิชาลุ้นอะไรเนี่ย อุ้ยของสิชาลุ้น
โอ้
30,000ของสิชาลุ้น 30
นี่ リーチ
30
เห็นไหม
เนี่ยไป ใกล้ไปทำไมเบอร์
300เยนถ้าอันนี้วางทำได้300เยน
อันนี้ต้องเท่าไหร่ อ๋อ ต้องเรียง ลุ้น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 ไปฮิดาริอะว้ายอันที่สองเป็นล่ม
เอ้ย300เยน
ว้ายฮิดาริไม่ได้แล้ว
อันนี้โอเคแล้ว
ป๊าป๊าได้แล้ว
ได้แล้ว
ใกล้ไปไหม ไม่เห็น ไม่ชัด
โอเค next นี่
โอ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วลุ้นข้างล่างได้ไหมได้ไหมพัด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 ว้าสิชาไม่ได้สิชาไม่ได้เลยของสิชาไม่ได้เลยสิชาฟรีค่ะใบนี้ไม่ได้เลย ไปลุยกันต่อ
อ่าไม่ได้แล้วได้
เอาตรงกลางก่อนเลย โอ้ยอันนี้ก็พัดลุ้น1,000 เยน 1,000 เยน 1,000 เยนเอาแล้ว
ไม่เอา
อันนี้ถ้าได้เรียงได้ 1,000 เยน
สู้ๆ
1,000 เยน 1,000 เยน 1,000 เยนไปแถวนี้ไม่ใช่ แถวนี้ไม่ใช่แล้วลุ้นแถวบน 1,000 เยน 1,000 เยน ว้ายไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ โอ้ ได้สองตัว อันนี้ไม่ใช่
เอ้ย
โอ้ยเกือบได้ 10,000 เยน อันนี้เกือบได้ 10,000 เยนมาแค่สองตัว โอเค ใบที่สามของสิชา
เอ้ย
ได้พัดมาแล้วหนึ่ง โอ้ยแถวนอน แถวนอนไม่ได้ไปแล้วค่ะ มาลุ้นแนวตั้ง
เฮ้ยได้ไหม
มาลุ้นทะแยงซ้าย
มัน
เฮ้ยทะแยงซ้ายได้มาแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่ง พัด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 
ใช่
ว้ายไม่ใช่พัดว้ายไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้ว
โอ้ตัว สิชาฟรีใบที่สามแล้วค่ะ โอ้ยสิชาไม่ได้สามใบแล้วนะ ใบที่สี่
เออไม่ได้
มาแล้วได้น้ำเต้าโอ้น้ำเต้าก็คือ 200 เยน
ไม่ได้
ว่าทะแยงขวาไม่ได้แน่นอนแล้วค่ะ มาดูทะแยงซ้ายสิชาทะแยงขวาไม่ได้แล้วทะแยงซ้าย น้ำเต้าน้ำเต้า โอเค น้ำเต้ามาแล้วหนึ่งทะแยงซ้าย น้ำเต้าอีกอัน น้ำเต้าอีกอัน200 เยน200 เยน เอ๊ะ200 เยน โอเค ชัวร์ใบนี้ได้200เยน
เออที่นี่
โอเค ได้ตังคืน200 เยน ใบที่สองสีชาหนึ่งใบวากาหนึ่งใบ ใบสุดท้ายของสีชาแล้ว
ลาสเหรอ
last แล้ว last แล้ว เฮ้ยสีชาไวมาก มาหนึ่งสอง
เอ้ยไม่ได
สามตัวนี้อะไรเนี่ย
้
อ๋อ ตัวนี้50,000 เยน
ทำไม
50,000 เยนกัมบะเล่กัมบะเล่ ขอรางวัลใหญ่มั่งสิ
กว่าลาส
50,000 50,000ว้า
ลาส
ไม่ได้แล้วทะแยงขวา50,000 เยนอดค่ะ ตอนนี้ก็มาลุ้น200 เยนแถวนอน แถวนอน แล้วก็50,000 เยนทะแยงซ้าย
อุ้ยที่
จึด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 อุโซ
สามแสน นี่นี่นี่ จุดจุดจุดสามแสน
โอ้โหเหลืออีกหนึ่งอันเมื่อกี้ก็ได้แบบนี้เหมือนกันสิชา โอเค50,000 เยนแนวซ้าย อดแน่นอนค่ะ มันไม่เหมือนกัน คราวนี้เราก็มาลุ้น200 เยนแถวล่างค่ะ น้ำเต้าไหมน้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้า โอเค ชัวร์แผ่นนี้ได้200 เยนแน่นอน โอเคค่ะ ครบแล้ว200 เยน3ใบ ตามที่วากะบอกจริงๆค่ะ มาดูของวากะแผ่นสุดท้ายนะคะ
ช่องไหน
มาใบสุดท้ายของวากะนะคะ เรามาลุ้นนี่นะคะ รางวัลใหญ่สุด
300,000
300,000 เยนวากะมา2ตัวแล้ว มาเลยกันมาเลยป้าป้ากันมาเลย
ดิ
ป้าป้าสู้ๆโดคิโดคิตื่นเต้นตื่นเต้น เหลือใบสุดท้ายให้ลุ้นโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ลุ้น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 
ยังไม่รู้
อ้า ว ได้ไหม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  ลุ้นสุดแล้วเนี่ย ใบสุดท้ายอุ้ย
เฮ้ย โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ไหมใช่
โอ้โอ้ โอ้
ใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ตัว10,000เยนนั่นไง ไม่ได้สรุปใบนี้ก็ฟรี
ทำได้600เยน
สรุปได้600 เยนค่ะ ตามที่วากะบอกจะมี200 เยนอยู่3ใบสรุปเราก็ได้แค่200 เยน3ใบเท่านั้นจริงๆค่ะ <laughs> ดวงไม่ดี นี่นะคะอันนี้ก็คือ ใบที่ไม่ได้รางวัลเลยนะคะทั้งหมด6ใบที่บอก แล้วก็ ไม่ใช่6ใบสิ7ใบค่ะไม่ได้รางวัลเลยเพราะว่ามันจะได้200เยนอยู่แค่3ใบตามที่ว่ากะบอกเป๊ะเลยค่ะถ้าซื้อ10ใบ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ อันนี้คือรางวัลใหญ่สุดค่ะเป็นรูปตัวนี้นะคะ แล้วก็เรียงกันไปค่ะ300,000เยน50,000เยน10,000เยน1,000เยนแล้วก็200เยน ต้องเรียงเป็นทะแยงขวาทะแยงซ้ายแล้วก็ เรียงแถวล่างค่ะต้องเป็นตามนี้บ้านเราก็เรียกบิงโกใช่ไหมที่นี่เขาเรียกสล็อต โอเค ก็ ลุ้นดีเหมือนกันนะสนุกดี ใบละ200เยน ตกประมาณใบละ70บาท ประมาณ70บาท60-70บาทค่ะ ที่ซื้อมาวันนี้ เรียบร้อย โอเคสรุปการเล่นอะไรนะ สล็อตญี่ปุ่นของเราวันนี้นะคะก็ขาดทุนค่ะ ซื้อมา 2,000 ได้คืน600เยนตามที่วากะบอกจริงๆสรุป ไม่ได้ค่ะดวงไม่ดี นี่คือที่ไม่ได้รางวัลเลยค่ะแล้วก็อันนี้นะคะ200เยน3ใบที่วากะบอกเป๊ะๆเดี๋ยว
อ่า
วากะจะไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวไปแลกตังคืนค่ะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาเตนี่
ไปสิบ๊ายบาย
อาชีบ๊ายบายแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ